ครับ คือเยอะอย่างหนึ่งเลยเนี่ยมูลค่าที่ได้แน่ๆเลยเนี่ย มาจากตัวน้องลิซ่า
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะเข้าสู่ LisaWay นะครับวันนี้เอาโมเมนต์แบบปังๆเบิ่มๆในบ้านเรามาให้ดูกันบ้างดีกว่านะฮะเริ่มจากคลิปนี้ก่อนเลยนะครับคลิปที่คุณดอมนะฮะมาเล่าว่า The White Lotus เนี่ยมีการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็พบว่ามูลค่าที่ได้หลักๆเนี่ยมาจากตัวของน้องลิซ่าตัวน้อยของเรานั่นเองนะฮะคนดูเนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่าครับและความต้องการมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงที่ on air นะฮะ สถานที่ถ่ายทำเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมและคนไทยก็ดูซีรีส์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับคือต้องวัดจากตัวเองนิดนึงคือตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยดู The White Lotus นะฮะทุกซีซั่นเลยสารภาพจากความจริงเลยนะฮะไม่เคยดูครับจนมีข่าวว่าโอเคลิซ่าจะมาเล่น The White Lotus นะแอดก็ย้อนไปดูนิดหน่อยฮะแต่ว่าดูไม่จบก็คือดูซีซั่นหนึ่งไปนิดหน่อยแล้วก็สองนิดนึง <laughs> ดูข้ามไปข้ามมาดูไม่จบนะฮะแต่ว่าซีซั่นสามเนี่ยโอเคเราดูจบตั้งแต่ตอนแรกยันจบนะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคือเราไม่ต้องดูหนึ่ง สองแล้วมาดูสามเลยก็ได้นะครับก็เข้าใจนะฮะคือมันแบบดูรู้เรื่องอะเอางี้ดีกว่าเผื่อใครที่แบบว่ากังวลว่าเฮ้ยไม่ดูหนึ่ง สองมาดูสามเลยจะงงไหมไม่งงครับดูได้นะก็จะบอกว่านี่แหละความ Impact ของลิซ่านะฮะคือสุดจริงๆนะคือแบบ ดึงนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมาแบบตรงๆเลยอันนี้คือผลกระทบทางตรงแล้วนะครับไม่ใช่ทางอ้อมนะทำเงินให้ประเทศมากมายสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมากมายนะครับต้องขอบคุณลิซ่าด้วยนะครับแอดเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของน้องเนี่ยก็จะรู้กันดีว่าน้องทำอะไรแบบนี้ให้กับบ้านเราอยู่เสมอเนาะก็ขอขอบคุณลิซ่าด้วยนะครับ
สองสาม
ไป When I with you ตึมตึม ตึมตึม
อีกรอบ
When I
เอ อตกแล้ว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 
แล้วอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับที่เราจะเอามาให้ดูกันนะครับก็นี่แหละฮะทุบสะโพกกันกลางรายการไปเลยนะครับลิซ่าทำอะไรนะฮะน้องเกลก็คือเรียกว่าทำตามได้หมดนะครับ <laughs> ล่าสุดก็เกลก็ทุบสะโพกเพลงพี่ลิซ่าให้ดูสดในรายการไปเลยนะครับเรื่องเต้นนี่บอกเลยว่าไว้ใจเขาได้นะครับน้องเกลนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะฮะทุกวันนี้เนี่ยเห็นน้องเกลเหมือนเห็นอะไรรู้ไหมเหมือนเห็นเพื่อนตัวน้อยของพี่ลิซ่าไปแล้วนะครับ <laughs> คือเขาสนิทกันมากทุกคนแล้วก็โมเมนต์คือโมเมนต์เกลกับลิซ่าน้องเกลกับกับลิซ่าเนี่ยแอดว่าเป็นอะไรที่แบบมันน่ารักมากๆเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ impact แล้วมันน่ารักอ่ะไม่รู้ดิส่วนตัวแอดชอบนะครับรู้สึกว่ามันมีความน่ารักมีความสดใสเนาะแล้ว character ของน้องเกลเนี่ยก็เหมาะกับพี่ลิสจริงๆนะฮะเหมาะจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆซะด้วยซ้ำไปนะแอดว่า <laughs> คือน่ารักอ่ะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ ดูแล้วก็สนุกสนานนะครับ อ่ะ ก็ทิ้งท้ายกับน้องเกลไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับ แอดก็จะมาเจอทุกคนแบบนี้นะครับ อันนี้แอดมองขึ้นไปท้องฟ้าเหมือนกับว่าฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี ฝนตกบ้างร้อนบ้างนะฮะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาหวีดกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาเจอแอดใหม่แอดไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดซับให้แอดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่นานๆจะมาขอทีฮะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน